เคยไหมเวลาล้างหน้าตอนดึกแล้วรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง คืนนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เรื่องของห้องน้ำหญิงที่ไม่มีใครกล้าเข้าหลังหกโมงเย็น โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ เป็นโรงเรียนเก่าที่มีอายุกว่า หกสิบ ปี ตึกเรียนหลังหนึ่งถูกซ่อมแซมใหม่ยกเว้นห้องน้ำหญิงชั้นสอง เพราะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นั่นมีอะไรบางอย่างอยู่ เมย์เด็กนักเรียนหญิงมปลาย เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี วันหนึ่งหลังซ้อมเชียร์เสร็จตอนเกือบหนึ่งทุ่ม เธอขึ้นไปห้องน้ำหญิงคนเดียว พอห้องน้ำชั้นล่างปิดแล้ว ไฟในห้องน้ำกระพริบกระพริบ เสียงน้ำหยดจากก๊อกดังติ๊ง ติ๊ง เธอมองกระจกที่เริ่มมีไอน้ำเกาะแล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่มีอะไรหรอก ผีบ้าผีบออะไร แต่ทันใดนั้น ไฟก็ดับลงชั่วขณะหนึ่ง และเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ในกระจก เธอเห็นตัวเองกำลังยืนยิ้มอยู่ แต่ไม่ขยับปากเลย เมย์ตกใจรีบหันหลังกลับ ไม่มีใครอยู่ พอหันกลับมามองกระจกอีกครั้ง ภาพในนั้นยังคงยิ้มอยู่ ทั้งที่ตัวจริงของเธอกำลังร้องไห้ด้วยความกลัว เธอกรีดร้องวิ่งออกมาจากห้องน้ำ แต่เพื่อนที่อยู่ข้างนอกบอกว่า ไม่มีเสียงอะไรออกมาเลย มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆลอยออกมาจากในห้องน้ำเท่านั้น วันต่อมา โรงเรียนต้องปิดห้องน้ำชั้นนั้นชั่วคราวเพราะครูแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาด แล้วเจอลายนิ้วมือเปื้อนเลือดเต็มกระจก พร้อมข้อความที่เขียนด้วยนิ้วว่า อย่าส่องตอนกลางคืน จากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำนั้นอีกเลย แต่บางคืน คนที่เดินผ่านตึกนั้นจะได้ยินเสียงเปิดก๊อกน้ำเบาๆ ตามด้วยเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง หันมาสิ เธอไม่อยากเห็นฉันหรอ ถ้าคุณยังกล้ามองกระจกตอนนี้ อย่าลืมนะว่า อาจมีใครอีกคนกำลังมองกลับมาอยู่ก็ได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ไว้ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้คุณหลับฝันดี